สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็น วันที่2นะครับที่กอล์ฟมางานเมืองทองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรอบสื่อมวลชนเนาะนะครับ ก็เนี่ยเดินมานะครับ เข้ามาก็บูธรถมีมากมายนะครับ มีหลายแบรนด์เลยนะครับ ก็ท่านใดว่างนะครับ หรือต้องการดูรถก็เข้ามาดูที่งานได้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะพาไปดูบูธฟอร์ดของเรานะครับ หลักๆเราก็จะพาไปดูบูธฟอร์ดของเราเนาะว่า วันนี้ขอรถอะไรมาโชว์บ้างนะครับ เพราะว่าผมน่าจะมีโอกาสเข้าก็ เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้ก็งาน motorshow ครั้งที่ 45 นะครับ ต้นปี 67 เนาะเมื่อวานไปดูคลิปเฮ้ยบอกผิดไปบอกปีที่ 54 นะครับ อีก 10 ปีข้างหน้ารถอาจจะไม่มีล้อแล้วก็ได้นะครับ เนาะนะฮะวันนี้ก็นี่เลยนะครับนี่ผมลองเข้ามาจากฮ1เนาะก็จะนี่นะครับเห็นไหมอันนี้แบรนด์ที่อยู่ทางฝั่งนี้ นะครับนี่เห็นไหม นี่ก็มา BYD ก็มาครับนี่เราก็ดูตามป้ายตรงกลางก็ได้นะครับ ว่าเราจะเดินไปแบรนด์ไหน นะครับ รอบสื่อก็จะเยอะหน่อยนะครับนี่อันนี้รถไฟฟ้า นะครับ นี่ เราก็ลองมาเดินดูกัน เนาะ นะครับ เรากลับมาที่ ด้านหน้าเราก่อนนะครับ เพราะว่าเราไปถ่ายเห็นคนอื่นเยอะ นะ ก็วันนี้นะฮะเมื่อวานถ้าท่านใดได้ดูคลิปแล้วนะครับ ก็ มันจะมีแต่ EVEREST ใช่ไหมตัวแพลตินัมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Ford จะจัดบูธยังไงนะครับสำหรับวันนี้และ พรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เพราะว่ารถที่ผมอยากมาดูด้วยก็จะเป็นกระบะนะครับ เป็นกระบะตัวที่ผมสนใจอยากมาดูด้วยเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาโชว์หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็น XLS นะครับที่ X Hammer เนาะก็คือพูดง่ายใส่ roll bar เหล็ก Hammer มา แล้วก็ rack หลังคามานะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราเดินมาดูพร้อมๆกัน นะฮะ ฮอก็ใหญ่เนาะ เดินไปคุยไปก็เริ่มเหนื่อย <laughs> นะครับเรามาลองดูกันนะครับ แล้วก็Wildtrak นะครับที่เป็น V6 เนาะตอนลงไปที่โชว์รูมเนี่ยทุกคนจะได้เห็นแต่ สีเหลืองนะครับ ก็อยากมาดูเหมือนกันนะครับว่างานนี้นะฮะวันนี้เขาจะเอาสีอะไรมาวางบ้าง นะครับ ว่าเขาจะเอาสีอะไรมาวางบ้าง นะครับ มีแต่สื่อใหญ่ๆมานะครับ เราเดินมาก่อน ตอกแตกตอกแตกไปก่อนนะฮะ อ๋อวันนี้นะครับวันที่ถ่ายทำเป็นวันที่26นะครับเป็นวันที่26ต้องบอกอย่างนี้ เป็นวันที่เปิดจองนะครับ EVEREST Platinum นะฮะเป็นวันที่เปิดจอง EVEREST Platinum นะครับก๊อฟก็ทำการจองให้ลูกค้าก๊อฟแหละ นะครับ โหเหมือนแย่งกันจองเลยอะนะฮะล่าสุดที่แจ้งมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะก๊อฟดูเวลาก่อน แป๊บนึงนะ นี่บ่าย 2:30นะครับ มี message กลับมาทาง ผู้จำหน่ายเนาะตาม dealer อย่างเงี้ยครับตามศูนย์ฟอร์ดเนี่ยว่ารถ การจองผ่านระบบออนไลน์จะปิดแล้ว นะครับ การจองผ่านระบบออนไลน์จะปิดแล้วนั่นเท่ากับว่า รถกำลังจะครบ350คัน นะครับ เราใช้ระยะเวลาในการจองรถกัน2ชั่วโมงกว่านะครับ จะหมดแล้ว350คัน นะฮะ เร็วมากนะครับเร็วมาก นะ แสดงว่า ถ้าดูเดี๋ยวรอดูนะรอดูจากการปล่อยเนี่ยเหมือนที่ก็บอกครับกระแสตอบรับดีนะครับ ยอดจองจบเร็ว เราจะมาดูกันว่า จะไปต่อไหม นะฮะเราจะไปดูกันว่าเขาจะผลิตส่งเดือนละกี่คันและ อนาคตเราจะไปต่อไหมนี่ตอน นี่สวยอะดูสีสินะครับ ดู ไปเรื่อยๆครับดู บรรยากาศไป นะครับ แต่บางทีตรงเมื่อกี้สื่อเยอะครับ มีดารามี อะไรพวกไฮโซเนาะนะครับคนเยอะก็เลย ปรับกล้องมาเป็น มองหน้าดีกว่า นี่ จะถึงแล้ว ดูเรื่อยๆนะครับเราก็ลงบรรยากาศ จริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้มีลูกค้าโทรเข้ามาหรืออะไรตัดหรือนู่นนี่นั่นผมจะไม่ตัดคลิปอยู่แล้ว นี่น่ารัก นี่ใครมาดูในงานจะได้เห็น กระบะนะครับยังไม่เปิดราคานะ ยังไม่เปิดราคาเลยดูสินะครับ สวยไหม นี่มาดูของเราดีกว่าเราสวยกว่า ว่าไปนานของเราสวยกว่ามานะครับ โอ้ยตรงนี้เมื่อวานเป็น แพลตินัมเนาะสีเทา วันนี้ก็เปลี่ยนเป็น Wildtrak สีขาวนี่เราได้เห็นแล้วนะ Wildtrak สีขาว ครับดูดีๆนะมันไม่ใช่มันคือขาวนะ มันคือขาวเลยนะครับไม่มีมุกแล้วนะครับไม่มีค่าสีพิเศษแล้วนะครับไม่มีค่าสีพิเศษแล้วนะครับ สีพิเศษมีเฉพาะแค่สีเหลือง นะครับสีพิเศษมีเฉพาะแค่สีเหลืองนี่120นะครับ เห็นไหม นี่เราจะได้เห็นสีแล้ว เห็นไหมเราได้เห็นสีจริงๆแล้ว โอ้ยดูใหญ่นะ ตอนเปลี่ยนแค่เปลี่ยนล้อดูใหญ่ขึ้นไหม นะครับนี่120นะครับยาง255 55 20เนาะ นี่ เราก็ตรง นี่ เป็น EVEREST Wildtrak นะครับคันนี้ ใส่ตัวแต่งมาแล้วเดี๋ยวพามาดู นะครับ Ford เราจับกับ ไม่ใช่จะจับแต่ Hamer นะ ARB นี่เราจับมาอยู่แล้วนะครับเราจับมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับก็เป็นชุดแต่ง ARB นะ ดู กันชนหน้าเนี่ย ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไป อันนี้ติดตั้งได้ที่ศูนย์นะครับมีรับประกันนะติดอย่างเงี้ยเนี่ยต่อให้มีไฟมีอะไรนะครับมีรับประกันนะ นะฮะ โอ้นี่ แต่ตอนมางานอย่างนี้ดูได้แต่เปิดอะไรไม่ได้เนาะเปิดหมายถึงเปิดไฟเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับดูไม่ได้นี่ของ ARB ทั้งชุดเลย ไม่ได้ไปไหนแล้วดูแค่นี้ก่อนแล้วเนี่ย นะครับเห็นไหม หนา หนามากตรงนี้เป็นแบบ ยิงทรายนะ ตรงนี้ นี่ดูดิผิวคนละผิวกันตรงนี้เป็นผิวเรียบนะ แต่พวกนี้กันรอยอยู่แล้วนะ มียาง เนี่ยใส่ชุดแต่ง ARB ครับ แรปอยู่แล้ว นะครับคันนี้แรปมา นี่ล้อเดียวกัน เห็นไหม ล้อเดียวกันนะครับ แต่คันนี้เปลี่ยนยางนะครับ Ford แน่นอนครับ Ford จับกับ BF อยู่แล้ว นะครับ Ford จับกับ BF อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะ ตอนใส่ เปลี่ยนยางเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนล้อนะมันไม่ได้ยื่นออกมานะมันดูทำให้มันดูเต็มขึ้นนะมันไม่ได้ยื่นออกมา อันนี้ก็จะมาเหมาะกับ สไตล์การตกแต่งที่เราไม่ได้ใส่คิ้วล้อนะครับเห็นปะมันดูเต็ม นะครับมันดูเต็มขึ้นแต่ถามว่ามันจะล้นออกมาไหมมันไม่ล้นหรอกครับเพราะเราใช้แม็กเดิม เนาะมันก็จะดูเต็มขึ้นนะครับ นี่แรปมาแล้วนะ คลิปที่ลูกค้าผมอะ ออก Stormtrak ไปแล้วแรปอะครับ แรปสี Raptor ทุกวันนี้ยังไม่ได้ลง <laughs> เดี๋ยวก๊อฟไล่ลงให้นะครับ เผื่อพี่เขามาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยก๊อฟไม่ลงคลิปพี่สักทีรถที่ผมส่งมอบอะผมก็ไล่ลงนะครับไล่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 ลงไปเนาะ นะครับ นี่สครับเพจแท้
เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
นะครับ สครับเพจแท้
ขอเชิญชมการแสดงของบริษัท Volvo ณ Challenger 2 ในเวลานี้
ดูสิ
ขอบคุณค่ะ
เขาเลือกสีอะไรมา
Attention please, attention. The presentation on Volvo will be held at Challenger 2.
โอ้
All guests and press are invited to join.
หนามากเลย
Thank you.
ดูสีเดิมเนี่ย ยังไม่ทันโชว์เลย ครับ ล่อซะสติกเกอร์ขาดซะแล้วที่ wrap มา
Ladies and gentlemen,
เอารถสีเทามา wrap นะครับ เอารถสีเทามา wrap
Browser in the Challenger Color Swap.
ก็คันนี้ก็ใส่มาแต่ข้างหน้าแหละ
ご来場のお客様並びに報道関係者様へご案内申し上げます。これよりチャレンジャー E にてボルボの発表会を開催いたします。
เราก็มาดูกัน นี่คือโฉมที่ ขายอยู่นะครับ
皆様、ぜひご参加くださいませ。
โฉมที่ขายอยู่ก็คือ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะเนาะนะครับโฉมพวกนี้คือโฉมที่เราขายอยู่นะปัจจุบันนะ นี่ยังมีสีส้มอยู่ สวยนะจริงๆอะแต่ต่อไปนี้ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีแล้วนะสีนี้ นะครับมีแค่เท่าที่เขาผลิตมานะครับ เพราะต่อจากนี้จะไม่มีสีส้มแล้ว เนาะนี่ก็จะมีตัวไทเทเนียมมานะครับแล้วก็ ด้านบนเนาะก็สีขาวนะครับเป็นตัวแพลตินัม นะครับเป็นตัวแพลตินัมนะครับใครถ้าดูตั้งแต่เมื่อวานก็จะได้ดูอยู่แล้วนะนี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ เป็นตัวแพลตินัมนะ เห็นไหม ก็สวยนะ แน่นดีครับ นี่หลังคาดำ แป๊บหนึ่งนะว่าเพราะว่าคือเรื่องของเรื่องบางทียังไงบอกว่าเฮ้ยก๊อฟไม่เห็นยกสูงไงมันยกไม่ไหวครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์สายครับมาใช้ไมค์ไร้สายปุ๊บ เสียงขาด นะครับ นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ทางทีมงานเขาถ่ายก่อน แม้มี เราไล่ EVEREST ก่อนเนาะที่เพิ่มขึ้นมาก็มี EVEREST Wildtrak มีไทเทเนียมเนาะมีแพลตินัมนะครับจอดอย่างนี้ก็ดีนะสีโอเคอ่ะนี่มีสปอร์ต ตัวนี้เป็น Sport Pack นี่อันนี้ยังเป็นตัวโฉมเหมือนที่ผมบอกไงเป็นโฉมปัจจุบันอยู่นะ เห็นไหมดูจากกระจังหน้านะ กระจังหน้าตัวนี้ยังเป็นสีลมดำอยู่ นี่เป็นสีลมดำ มาหมดไหมเดี๋ยวเราไล่ดูนะครับ เพราะตรงนู้นก็เป็น ข้างบนก็เป็นแพลตินัมเนาะก็คือ EVEREST Platinum กับ Wildtrak V6 ก็เป็นตัวโชว์นะครับเป็นตัวชูในงานนี้อยู่แล้วนะครับนี่ เราก็พามาดู แล้วก็ นี่ Stormtrak เฮ้ยคันนี้แต่ง อันนี้แต่งมาแล้วนะครับ เรามาดู Stormtrak กันบ้าง นะครับ ด้านหน้าเดิมๆ นะครับ Stormtrak เป็นขาวเดิมอยู่แล้วนะครับ นี่เปลี่ยนบันไดเหล็ก นะครับอันนี้ติดได้นะครับลูกค้าท่านใดที่แบบเฮ้ยกำลังจะออกรถก็พี่เปลี่ยนเป็นบันไดอย่างนี้ได้ไหมแบบออฟโรดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันพับ มันไอ้นั่นได้นะมันพับได้นะเนี่ยเห็นปะ แต่ว่าตัว รับมันก็จะเล็กลงหน่อย นะตัวรับก็จะเล็กลงหน่อยก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับแต่ถ้าเกิดใส่อย่างนี้ก็จะดูแบบ ครบหน่อยเนาะ คันนี้ติดตัวสไลด์นะครับ ของ Aerogard นะ เนี่ยเห็นไหมครับเพราะว่าเป็นสีดำเนาะอันนี้ติดตัวสไลด์ไฟฟ้าเป็นของ Aerogard มานะฮะนี่เปิดปิดจากตรงนี้ ก็ Stormtrak เลือกได้นะครับว่าจะติด ตัวสไลด์ออกตัวธรรมดาแล้วติดตัวสไลด์ของ Aerogard อย่างนี้นะครับหรือ จะสั่ง roller จากโรงงานนะครับเห็นปะ นะครับของ Aerogard ก็เปิดปิดจากตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็ เดิมๆเนาะแต่คันนี้ใส่เบสสไลด์นะฮะ คันนี้ใส่เบสสไลด์ นะครับ ทางโชว์รูมผมน้องเคยติดไปแล้ว2คันนะแต่ผมไม่ได้มาถ่ายนะเพราะว่าเคยมาถ่ายในงานแล้วนะครับใส่เบสสไลด์ไฟฟ้าไปนะครับอันนี้ต้องให้ดูนะครับระยะความสูง นะครับที่เขา กินไปจาก มิติกระบะนะครับเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมความสูงที่มันขึ้นมานะครับเนี่ยถ้าเกิดติดตัว roller ด้วยนะฮะ เห็นไหม นะฮะ นี่ กดจากตรงนี้เข้าออกอ่ะ นี่เห็นไหมครับ วันนี้ รอบสื่อด้วยนะครับ สื่อก็มากันครบแล้วครับนี่ ไงเจ้าดังฟอร์ดได้รับความสนใจอยู่แล้ว นะเดี๋ยวรอเขาเก็บก่อนเขามีเวลานะครับไม่ได้แบบสไลด์เร็วขนาดนั้นนิ่มๆนะ มาให้ดูมิตินะ ให้ดูมิติถ้าเราปิดเห็นไหม ดูจากข้างบนนะครับพื้นที่ที่พี่วางของได้ นะครับขอบความสูงของการติด ถ้าติดทั้ง base slide ทั้ง roller นะนี่ความสูงมันจะได้ขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราติด base slide อย่างเดียวก็แน่นอนครับมันก็ ขึ้นสูงแต่ส่วนใหญ่อะครับตอนติดแล้วอะติด roller ทั้งนั้นแหละ นะครับ นี่ก็สวย แล้วก็ คันนี้เป็น Raptor นะครับเป็น Raptor เนาะ เป็น Raptor นี่เราไปดูกัน นี่ เอาตัวท็อปมานะเบนซิน นะครับเบนซินมีท่อ <coughs> นี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า ผมเห็น รถมันเอียงๆอยู่นะครับก็จะมีครับ วันนี้เรามาถ่ายทำก็ ตลอดแหละ คราวนี้ Wildtrak 4x4 นะครับ 4x4 นี่ สปอร์ต นะครับ อันนี้สปอร์ตนะครับ แล้วก็ Mustang นะครับนี่ มาทุกงาน นะ นี่ดูนี้ดีกว่า ไม่มีใครดูเลย เกิดมาแก่ง นี่เป็นลุยปูนมาปะเนี่ย นะฮะ เราไม่จับนะ เนี่ยครับพามาดู นะครับว่าเนี่ยรถ ฟอร์ดโชว์อยู่นะครับ อันนี้สวยดีนะ ครับก็ให้รู้อะครับว่าเราวิ่งได้นะครับลุยได้ นะครับ เพราะคันที่เอามาทำ 4x4 ไปแล้วนะดูจากไฟหน้า นี่ เราก็โชว์นะครับคันนี้นะ นี่ V6 เห็นไหมครับ ฟอร์ดเอามาโชว์อยู่ นี่วันนี้ก็พามาดูครับ วันนี้ สิ่งที่มานะครับ มาแล้วไม่เห็น นะครับมาแล้วไม่เห็นก็คือ XLS นะครับที่ใส่ชุดแต่ง Hamer นะครับไม่เห็น เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสมานะครับอาจจะ น่าจะไปส่งรถลูกค้าหรือนู่นนี่นั่นเสร็จถ้าผมมีโอกาสมาเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดมี XLS ที่เป็นจับมือกับ Hamer มาเดี๋ยวผมใส่แบบเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้แบบ ครบอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไปเจาะเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งด้วยเนาะวันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศนะครับรอบ สื่อมวลชนเนาะกับงาน motorshow ครั้งที่ 45 นะครับครั้งที่ 45 นะคราวที่แล้วพูดผิดนะคลิปเมื่อวานนะครับ ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ เข้ามาดูที่งานได้หรือไม่สะดวกนะครับก็ ดูคลิปกอล์ฟนะครับแล้วก็ ใครจะทำจองออนไลน์นะครับโปรโมชั่น คุ้มแน่นอนนะครับออกรถกับผมเนาะก็เราก็มั่นใจได้ครับการันตียอดขายนะครับ หลักร้อยแล้วกันนะครับต่อปีนะครับก็การันตีได้นะครับก็ยังไงนะครับถ้าฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ